สวัสดีกับปัมปัมปัมรู้ไหมว่าแอลลี่ไปพิพิธภัณฑ์
เขาเรียกว่าอะไรนะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ไม่มีมีแต่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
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 ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
Museum
Museum
ไปกับคุณครูกับรถบัสมันกำลังว่าไปถึงที่นั้น1 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมง
1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงกันแน่
1 ชั่วโมง 60 นาที
1 ชั่วโมง อ่าฮะขี่รถบัสไปใช่ไหม ปอไหนมังกับปอไหน
ป.3ป.4ถึงกับมามี่รู้ไหมว่ามีคนเจ็บเยียวเจ็บกี้มากในนั้น
ถึงตำเปือ
ในพิพิธภัณฑ์
ถึงอ่ะเผื่อใครนี่คือใครเพื่อนเหรอ
ต้อง เขาไปกับตัวเองไม่ได้นั่นทีเดียว
เขาไปเองไม่ได้
เขาลง
เออเขาไปเองไม่ได้ ถึงเขาลง
คนลง
ถึงใครพาเขาไป
คุณครูต้องพาไปป่ะ
ถึงอ่ะ
ถึงก็ต้องพาไป
อ่าฮะถึงเดินจูงมือกันไหมเวลาเดิน
ไม่
เดินไม่จูงมือกันเหรอ อ๋อแล้วไม่ลงกันเหรอ
เราเดินเราเดินตามคุณครู
อ๋อถึงกะ ถึงในนั้นยังไรมั้ง
มีน้ำตกด้วยมีซีนีมา
cinema ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร cinema เขาเรียกว่าอะไร
ห้องหนัง
โรงหนัง
โรงหนังมันมีในก้อนหินใหญ่นั้นที่มีประตูเปิด automatic
Automatic
ถึงคาไปมีหนัง
หนังเรื่องอะไรเขาใช้
เป็น หนัง ใน หนังที่มันชื่อว่าหนังมันอยู่ที่ Earthquake แผ่นดินไหวใช่ไหม
มันเป็นหนังเกี่ยวอะไรนะ
แผ่นดินไหวมันมีน้ำตกด้วยที่มันเลื่อนลงมา
อืม อืมจากหน้าผา
จากหน้าผาที่มันมีแก้วตั้งไว้ให้มันเลื่อนข้ามไปในแก้ว
อืม
ที่ มันก็มี นั้นมันก็มีสไลด์
อ่าฮะถึงไปกันกี่คนประมาณ
ไป
อย่าสามกี่คนปสามกี่คนปสี่กี่คน
ไอเรามี28ด้วยกัน
ทั้งหมด28คน
กับป.4กับป.3 28คนเรามี16ถึงอ่ะ
เดี๋ยว28คนเหลือ16กันแน่
ไม่ใช่ ถูกตัวนั้น
ทุกคน
เนี่ย
อือฮะ
ถึงเรามี16ถึงเขามี12 16บวก12 มันเป็น28
อ่า อ๋อ28คนครูพอได้ปวดหัวนะถึงครูกี่คนนะ
เซ
ครูสี่คน
ไม่ใช่2
ครูสองคนเหรอ เด็กๆ28คนครูพอได้ปวดหัวนะ ถึงที่นั้นเขาเลี้ยงอะไรมั้งวันนี้
แล้วก็พาน้ำไปด้วย
เอาพาน้ำไปได้ถึงมีลันช์ไหมที่นั้น
อือฮึเขาให้แซนด์วิชให้ฟรีเขาให้อาหารฟรีเหรอมาเมีย
นั้นก็ให้แซนด์วิช
ถึงอะอือฮึถึงอะดูมาชีสในแซนด์วิชมันมาจากสกอต
มันเขียนเหรอ
ไม่
เอาแล้วรูปลือ
เขาบอก
<laughs> ครูฮอกก็ได้
ไม่ฮะ
อ๋อครูฮอกไหม
ครูฮอกไม่ได้เหรอมาเมียเพราะว่าครูฮอกไม่ได้
ทำไมครูฮอกไม่ได้
พอเดี๋ยวเขาไป head minister
ก็เดี๋ยวทกครูย้ายรายงานเหรอ
อือฮึ
กี่โมง
เออ เราไปแปดตีแปด
ตีแปด ถึงอลบ
ถึง ตีแปด ในเช้า
บัวเช้า
ถึงเรารับมา21
ตี 11
ยี่ ยี่ ยี่
ตี11 ครึ่ง
21 30
นาที11ครึ่ง ถึงเรามากินอาหารเที่ยงที่โรงเรียนเหรอคะ
ไม่ใช่กินอาหาร snack ก่อนถึงอ่ะ
กิน snack คืออะไรอะ snake แปลว่างูไหมอะ
อือฮึ
snake แปลว่างูไหมอะ
snack ไม่ใช่ snake
โอ้ snake ไม่ใช่ snake snake นี่แปลว่าอะไรคะอาหาร
อาหารยุง
อาหารว่าง <laughs> อาหารยุงอาหารว่าง
<laughs>